ประเด็นต่อเนื่องทางการเมืองอีกนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของกระแสการปรับครม.ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องของรัฐประหารเมื่อกี้นี้หรือไม่นะฮะคุณอาจ
อืม ค่ะแต่ที่แน่ๆก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของกระแสการปรับครม.มาแล้ว
ครับ
เราเคยมีการพาดหัวเลยนะว่า เอ๊ะ ปรับครม.เนี่ยมันจะมีประโยชน์หรือว่าไม่มีประโยชน์อะไรยังไงค่ะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้ว เพราะว่าก็ใกล้จะซักฟอกแล้วนะคะ
ครับ
ล่าสุดค่ะ นายกเศรษฐานะคะ ก็เรียกว่าดับข่าวลือ ขอดับข่าวลือเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีก่อน แล้วก็ลั่นเลยนะคะว่า โอ้ยข่าวลือก็จบที่ข่าวลือสิ ยืนยันนะคะว่า สามร้อยสิบสี่ เสียงในขณะนี้เข้มแข็งพอไม่ต้องเติมแล้ว ส่วนในเรื่องของ สอง เก้าอี้ที่ว่างในโควต้าพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ยังคงเดิมค่ะ ขณะที่นะคะ เสี่ยหนูค่ะ คุณอนุทินยันว่านายกไร้ส่งสัญญาณปรับคณะรัฐมนตรี แล้วก็ปัดกระแสในเรื่องของการดึงพรรคประชาธิปัตย์ที่จะเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยค่ะ
ครับในประเด็นนี้นะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกระแสเรื่องข่าวลือนะครับการปรับครม.เนี่ยมีจริงหรือไม่นะครับโดยด้านนายกเนี่ยมีการยิ้มนะฮะก่อนกล่าวว่าข่าวลือเนี่ยท่านพูดถูกคำว่าข่าวลือข่าวลือมันก็จบที่ข่าวลือนะครับท่านนายกย้ำอย่างนั้นโดยผู้สื่อข่าวมีการถามต่อนะครับว่าแต่มีข่าวถึงขั้นว่าจะดึงพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลเลยนายกกล่าวนะฮะว่าไม่เคยมีการพูดคุยครับอย่างที่ผมเรียนมาแล้วว่าสามร้อยสิบสี่เสียงก็แข็งแกร่งพอแล้วในตรงนี้เรามีความสมัครสมานสามัคคีพูดจากันรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับงบประมาณยังไม่ออกเลยวันนี้พูดถึงกันงบประมาณและการขับเคลื่อนประเทศโดยการใช้งบประมาณซึ่งวันนี้ครับอย่างที่บอกได้มีการสั่งการไปแล้วซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดไปเรียบร้อยครับก็ต้องมีการทำงานอย่างจริงจังในตอนนี้ผู้สื่อข่าวยังถามต่อว่าสมมุติว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐยังเหลือโควต้าอีกหนึ่งที่อาจจะต้องมีการขยับเขยื้อนหรือไม่ประเด็นนี้ครับท่านนายกก็กล่าวตอบทันทีว่าสมมุติก็คือสมมุติฮะเหมือนข่าวลือก็คือข่าวลือเมื่อกี้นี้
ค่ะ
พอท่านบอกว่าสมมุติเราก็อยู่กับความเป็นจริงดีกว่าในวันนี้นะครับเมื่อถามต่อว่านายกต้องการให้รัฐมนตรีชุดเดิมเนี่ยขับเคลื่อนงบประมาณที่เพิ่งผ่านสภามาใช่หรือไม่นะครับประเด็นนี้ท่านนายกบอกว่าวันนี้เรามีการเน้นย้ำและโฟกัสการใช้งบประมาณขับเคลื่อนเศรษฐกิจและดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับแล้วก็มีการถามย้ำเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีของพรรครัฐบาลว่ายังคงไม่เช่นเดิมหรือไม่ประเด็นนี้ครับท่านนายกก็กล่าวว่าใช่ครับเป็นข้อตกลงที่ชัดเจนอยู่แล้วในตรงนี้โดยยังยืนยันโควต้าเดิมของพรรคพลังประชารัฐนะฮะใช่หรือไม่คุณเศรษฐาก็กล่าวนะว่าก็เป็นโควต้าเดิมที่อยู่มานานแล้วเช่นเดียวกับโควต้าของพรรคเพื่อไทยก็เป็นโควต้าเดิมที่มีมานานแล้วเช่นเดียวกันครับถามต่อนะครับว่ามีการเชิญรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าพบไปเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ค่ะ
ว่ามีเกี่ยวกับกระแสการปรับครม.ออกมาเนี่ยทำให้ทางพรรคพลังประชารัฐยังมีโควต้าว่างอีกหนึ่งตำแหน่งและยังมีความชัดเจนในวันที่สามเมษายนนี้นะครับนายเศรษฐากล่าวย้ำว่าไม่เคยมีการพูดคุยถึงเรื่องนี้เลยแม้จะมีการเชิญรัฐมนตรีหลายคนเข้าไปพูดคุยนะครับบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีเฉี่ยวมาเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะครับและคุณเศรษฐายังระบุต่อว่าหากจะมีการปรับครม.จริงๆเนี่ยก็ต้องมีสาเหตุว่าทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพและขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลไม่ได้ก็ต้องมีการพิจารณาในส่วนตรงนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะมาฟากฝั่งเสี่ยหนูนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะก็กล่าวถึงการให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อช่วงเช้านี้ถึงการปรับตำแหน่งคณะรัฐมนตรีโควต้าของนายไผ่ลิกเข้ามาว่านะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวเลยส่วนการปรับคณะรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นเรื่องของนายกค่ะเมื่อถามถึงกระแสข่าวที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมาร่วมรัฐบาลนั้นคุณอนุทินบอกว่าไม่ทราบเลยเพราะคนที่เข้ามาหรือปรับอะไรก็บอกไปแล้วว่าอยู่ที่นายกย้ำว่ากังวลหรือไม่ที่พรรคประชาธิปัตย์จะเข้ามาร่วมรัฐบาลแล้วต้องมีการเกลี่ยโควต้ารัฐมนตรีใหม่ค่ะคุณอนุทินก็บอกว่ามันยังไม่มีเรื่องนี้นะนายกก็ยังไม่มีการแจ้งอะไรให้กับพรรคร่วมค่ะฉะนั้นเราอย่าไปคิดอะไรล่วงหน้าเลยถามย้ำอีกค่ะหากมีการปรับนะคะคณะรัฐมนตรีภูมิใจไทยจะต้องมีโควต้าเท่าเดิมใช่หรือไม่เรื่องนี้คุณอนุทินก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันค่ะไปฟังเสียงของคุณอนุทินกันเลยค่ะ
พรรครัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้ ใช่ไหมกี่พรรคอ่ะ สามร้อยกว่าเสียงเนี่ย นะก็ เป็นพรรคที่โหวตให้ท่านเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี อันนั้นมันการจะเอาคนที่ไม่ได้โหวตเข้ามาก็ต้องก็ต้องดูว่ามัน จะทำความเป็นธรรมยังไงให้กับ พรรคร่วมรัฐบาลที่เขาตั้งใจเอาท่านนายกเศรษฐาเข้ามาเป็นนายกนะ
ครับด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็กล่าวถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับหลังมีหลายชื่อเนี่ยหลุดออกมาหลุดเก้าอี้ออกมานะครับว่าเรื่องนี้ครับร้อยเอกธรรมนัสบอกไม่ทราบเลยฮะไม่ได้ยินรัฐมนตรีพูดคุยกันถึงประเด็นดังกล่าวด้วยแล้วก็ไม่มีใครทราบเรื่องนี้จริงๆเมื่อถามถึงคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของนายไผ่ลิกนะครับสสกำแพงเพชรของพรรคพลังประชารัฐที่ศาลเตรียมจะพิจารณาเนี่ยประเด็นนี้ครับร้อยเอกธรรมนัสกล่าวนะครับว่าเดี๋ยววันที่สามเมษายนคือพรุ่งนี้ก็รู้เรื่องแล้วแต่อย่างไรก็ดีย้ำว่าการปรับครม.ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนั้นไม่มีแน่นอนมีแต่เพิ่มถึงไม่มีลดนะ
อืม
มีแต่เพิ่มนะ
ค่ะ
เมื่อถามถึงกระแสข่าวของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะมาเข้าร่วมครม.ครับทำให้โอกาสที่พรรคพลังประชารัฐอาจจะเสียเก้าอี้ครับประเด็นนี้ครับร้อยเอกธรรมนัสก็กล่าวว่าตนไม่ทราบและย้ำอีกรอบว่าโควต้าของพรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิมเพิ่มเติมอีกหนึ่งและของเรารักกันเหมือนเดิมเมื่อถามย้ำว่ามีเป็นคำการันตีจากนายกแล้วใช่หรือไม่ว่าจะได้สี่เก้าอี้เท่าเดิมครับประเด็นนี้ร้อยเอกธรรมนัสก็กล่าวว่านายกเนี่ยให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลนี่คือสาระสำคัญเดี๋ยวไปฟังเสียงมาช่วงตอนของร้อยเอกธรรมนัสครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าไงจ๊ะคิดถึงจัง
คิดถึงเหมือนกันค่ะ มีนัดกระแสเรื่องปรับครมเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ไม่ไม่ทราบครับ
ตรงนี้มีสัญญาณที่ได้ยินพวกรัฐมนตรีพูดคุยอะไรกัน
ไม่ไม่ได้ยินครับ
แปลว่าในกลุ่มรัฐมนตรีอะไรก็ไม่ได้พูดคุยกัน
ไม่มีใครทราบเรื่อง
ตรงนี้มองว่ามันถึงเวลาเหมาะสมหรือยังคะหรือมันยังไวไปช่วงเดือน
ไม่ทราบเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีเคยบอกว่าให้รอในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณไผ่อะค่ะใกล้หรือยังคะบอกเร็ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้เรื่อง
ๆพรุ่งนี้เลยใช่ไหม
พรุ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
รัฐมนตรีในพรรคพลังประชารัฐยังไม่มีการปรับไม่มีการเคลื่อนไหว
ไม่มีมีแต่เพิ่ม
ได้ยินข่าวพรรคประชาธิปัตย์จะเข้ามาร่วมรัฐบาล
ไม่ทราบครับ
แล้วมีโอกาสที่พรรคพลังประชารัฐจะเสียหนึ่งตำแหน่งให้พรรคประชาธิปัตย์ด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ทราบครับ